ตู้วันนี้ก็สั่งมาสองตู้นะ แบงค์เทามีทอนมาจาก Tiktok เฮ้สองตู้ unbox น้องชินจังสั่งมาเยอะมากตาแด ปิดไฟก่อน เดี๋ยวแกะทีละตัว เฮ้ เจ็ด ร้อยกว่าบาท โต๊ะเครื่องแป้งนี้สั่งมาได้อีกสองตู้แล้วเนี่ย ว้าว มีอันนี้ด้วยคืออะไร เดี๋ยวปุ๊บโยนลงพื้น อ๋อถือดอกไม้เหรออุ้ย อุ้ย ใส่ไงวะ ดอกไม้ นี่ อุ้ย คอหมุนได้ ปุ้ง อืม จะเปลี่ยนเป็นดอกไม้หรือใส่ขวดน้ำก็ได้นะครับ นี่ ถือแก้วน้ำ ถือดอกไม้ไปให้สาว ว้าว หล่อเลย น้องชินจังแบบ เติร์ดเติร์ด ว้าว <laughs> อันนี้ตัวเกือบสองร้อย accessory เป็นแบบ ฟิงเกอร์ เอาน้องยัดไว้ไหนดี นี่มีของอาบน้ำด้วย ใส่ยังไงครับเนี่ย อ๋อ น้องยัดใส่ขาตรงนี้ โหย โหย ยัดผิดด้านปะเนี่ย มันมันต้องขาใหญ่เนาะ อืม เป็นไง เอาหลงเจไว้ไหนก่อนดี ไปทำงาน ตัวหน้าเลย ฟิงเกอร์ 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 ยัดไม่เข้า ตัวใหญ่จัด อุ๊ย <laughs> เส้นผมฉันเข้าไปด้วยง่าย ฟิงเกอร์ ใส่ยังไงอ่ะ มีอุปกรณ์อาบน้ำ คืออะไร มีแก้ว วางงี้เหรอ คืออะไร ใส่ไง งี้เหรอ อุ้ยน้องกระเด็น อืม วางไว้ด้วยกัน อุปกรณ์อาบน้ำไง หล่อเลยครับ นี่ก็ดอกกุหลาบ ฉันจะไว้ตรงไหนดีนะ ไว้นี่แล้วกัน อืม มันมีตัวน้อยหกตัว ว้าวหกตัวน่ารัก ตัวมันก็จะเป็นแม่เหล็กอย่างงี้นะ เปิดเปิดปิดปิด โอเค ปิดไปก่อน แชบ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  ว้าว ฮิมาวาริ ว้าว ชินจัง แบบเวอร์ชันหลับลูกตา ว้าว น้องมัวม่อม่อ ม่อม่อ ตัว ว้าย ลูกชายหล่น อืม ควายน่ารัก หกห้าละ นี่ ตัวนี้หก ม่อม่อนี่ ฉันว่าชินจังเต็มสองตู้แน่เลย ตัวเล็กเอาไว้ไหนดีวะ ถ้าเอาไว้ข้างบนเหรอ ตัวเล็ก เหยียบหัวกันเอง หนึ่ง สอง สาม ชนเท้าน้องชินจุง นี่น่ารัก เรียงกันเป็นคอลเลกชัน ไง คอลเลกชัน แน่น หุ้ย โว้ เขาก็แพ็คมาเป็นห่ออย่างเงี้ยเนาะ ก็ให้กล่องมาด้วย นี่เราก็จะเก็บกล่องไว้ นี่เวอร์ชั่นทางสายฝน งั้นจะเป็นตัวนี้ อันนี้เวอร์ชั่นอาบน้ำ เผื่อปล่อยต่อ ปล่อยกล่องต่อกล่องยับเชีย เอากล่องเก็บไว้ไหนดีครับเนี่ย ชินจังท่ามกลางสายฝนไปอยู่กับหลวงพี่แล้วกัน อืม ปกป้อง คุ้มครอง ไว้ข้างล่างก็ได้ มันจะได้ลดไม่ล้ม นี่ เวอร์ชันชินจุง ข้างหลังยังว่างเว้ย น้องแม็กน่ารัก เวอร์ชันน้องหลับไหล หน้าที ดูทีวี เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า หลวงพี่ แม่เต็มแล้วค่ะตู้แรกต่อตู้ถัดมา แชท อ๋อ มันเป็นอย่างนี้มา รุ่นเบอร์เกอร์ โอ้โห เบอร์เกอร์ นะ เบอร์เกอร์ อือหือ เท่เลย ชินจังขี่มอไซค์ปูนปูน ปูนปูน เวอร์ชันไอติมก็มีแน่ นี่ชูสองนิ้ว ตะแด ถ้วยไอติมก็มา โอ้ยยังได้อีกนะเนี่ย ยังหาลูกชิ้นมาได้เพิ่ม อุ้ยเป็ด เป็ดฉัน ฉันเอามาจากไหนวะเป็ด เป็ดตกทอดมาจากไหนคะ ส่วนเกิน อืม วางไว้ตรงนี้ ชินจังอาบน้ำมีสบู่ มีแชมพู มีเป็ด เป็ดกระจาย อืม อันนี้ก็ลงไปนอนกับพื้นพร้อมดอกไม้ เออ ใส่ได้อีกนี่ หนึ่ง สอง โอ้ ว้าว น่ารักขั้นสุด ปิดตู้ นี่ นี่น่ารัก น่ารัก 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 วู้วู้วู้